โอเค เดี๋ยวค่ะ แป๊บนึง แป๊บนึงค่ะ เอาตัวนี้ออกก่อน แป๊บนึง แป๊บนึงค่ะ
โอเค
ทิ้งขยะนะคะ
โอเค
โอเค ไปเลยค่ะ
โอเค
ค่ะ ทางนี้ค่ะ ขยะอยู่ทางนี้ ไหนๆๆ ไปเลยค่ะ ทิ้งขยะ ไปค่ะ ไป ทิ้งขยะอยู่ไหน ถังขยะอยู่ไหน ค่ะ โอเคค่ะ เก่งมากค่ะ มา มาให้ยายป้อนวิตามินนะ ยายป้อนวิตามินซีนะคะ ไปไหน
เนี่ย
เออ มาเอาน้ำมาลูก น้ำมา น้ำตรงนี้นะ โอ้ย เหี่ย ฮ้อน ฮ้อนคักค่ะ มา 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 โอ้ย เหี่ยลูกข่อย ยายมาลืมปิดแอร์ เปิดแอร์ ฮ้อนมากค่ะ
เย็นค่ะ
มา บำรุงสมองค่ะ อร่อยจังเลย ยายน้ำให้กินนะคะ น้ำให้กินนะคะ โอ้ ระวังนะลูก
เวลากินก่อนก่อน
มันจะป้อน มันจะป้อนพี่พลอย ป้อนพี่พลอย พี่พลอย
แป๊บนึง
แป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึงค่ะ แป๊บนึง
แม่บ้า
อยู่ อ่ะ พี่พลอยกินน้ำ อ่ะ พลอยกินน้ำ
กินน้ำก่อน
พลอย พลอยกินน้ำลูก
กินน้ำ
น้ำอยู่ นี่ไงพี่พลอยกินน้ำ เออ กอดเด้อ โอ้ โอ้ โอ้
ไม่
เออ กินน้ำลูก อ่ะ น้ำนะคะ อย่าร้องลูก อย่าร้อง อย่าร้องเด้อ เออ อย่าร้องเด้อ เออ มัดผมเด้อ